สวัสดีครับ มื้อนี้มาเลี้ยงควายนะครับ กะควายกำลังลงท่าไปนะครับ หลังจากที่บ่ได้พบพ้อกันดนนะครับ มื้อนี้ขวัญหรรษาก็สิมาถ่ายรูปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ปกติบ่ได้ถ่ายก็คือไปโรงเรียนกลับมาก็ย้านฝนตกก็เลยบ่ได้เอาโทรศัพท์มาเลยครับ มื้อนี้เลยว่ามันบ่ตกดอกก็เลยเอาโทรศัพท์มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ไปครับ ลงท่าไปแล้ว ลัดลงน้ำครับ เจ็บขามาแล้วครับนี่ แม่นเบิดเด้อครับนี่ ครับ เจ็บขา หนี หนี สองตัวก็เก็บเป็นปีแล้วครับนี่ ก็สิพอปีละ นี่ครับ นะครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ หมู่ถ่าอยู่ฝั่งพุ้นก็มีครับ สามตัวครับ เพิ่นไปเลี้ยงหม่อง บ่ไปนำหมู่ครับ แยกไปทางใหม่ครับ บ้านโนนสว่างครับ ผมไปบ้านโนนม่วงครับ ห้องอีขาว ไปแล้วครับ สิไปลัดแล้วขึ้นถนนครับ มาครับ ฮอดนี้แล้ว <coughs> ความฮู้จักกันครับ แต่ว่าหมู่นั้นบ่มาครับ สิได้ขึ้นถนน ไปย่างลัดหน้าแล้วครับ มากองกันไว้นี่ละ ไปลัดหน้ากันครับผม หมู่หนึ่งครับ มาแล้ว <coughs> มันสิขึ้นบ่ มันนี้บ่ขึ้นก็ต้องตีให้ขึ้นครับ บ่ขึ้นมันลงไล่เลยครับ มันกับลำหอไกลๆ แล้วสิขึ้นบ่ ขึ้น ขึ้น มึงส่งบ่ขึ้นแล้วครับ ต้องไล่เด้อครับนี่ มาไกลแล้ว บ่ขึ้นก็ต้องลงไล่ หมู่หนึ่งแยกไปเลี้ยงพู้นครับ หม่องหลังคาเรือนพู้น ต้องลงไล่ครับ ลงไล่แล้ว ไล่ตั้งโดนนะครับ จั่งขึ้น บ่ไล่คงบ่ขึ้นครับ หัวหน้าแม่มัน บ่ไล่ก็บ่ขึ้นนะครับ แน่ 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 เฮ้ย ขึ้นมา มาซ่างมันเถาะ อีเจ็บขา <coughs> ขึ้น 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 ไปแล้วครับ ไป ไป เดี๋ยวไปเอาจักรยานก่อนครับ โอ้ย ไป ไป ครับ อิ่มนะครับนี่ นี่นะครับ ฮอดจักรยานแล้วครับ เดี๋ยวของใส่จักรยานแล้วครับ มันมาจากท่าแล้วครับ จากทางขึ้นทางขวาม บวมแล้วครับ บ่อิ่มนะครับ ยังมาแหนเสืออยู่ ไปแล้วครับ
ไป ไป เฮ้ย เฮ้ย
มาแล้วครับ มาแล้ว
ไปเถอะ ไปเถอะ ยัง ยัง เฮ้ย เฮ้ย
ครับ ไปเบิ่งหม่องนี้กันครับนี่ มาแล้ว <coughs> ใหญ่ครับ ไปครับ แม่นี่ก็ใหญ่ครับนี่ ลูกชายเขานี่ ยังอีก ไปมา ครับ ไปฮอดพุ้นแล้ว <coughs> ไปอะไรไปก่อนเลย นะครับ ไปเก็บขากันครับ เก็บได้ประมาณขึ้นท่งครับ ตอน 4-5 เดือนนี่ล่ะ เขาเก็บแล้วครับ เก็บจั่งใดบ่ฮู้เซาเทื่อครับ ทางมาครับ เที่ยวทางนี้ซุปีครับ ปีกายนี่ ปีกายได้เที่ยวครับ ปีก่อนบ่ได้เที่ยวเด้อครับ ปีก่อนเที่ยวทางใหญ่ครับ อ้อม ปีก่อนนี่ โอ้ย ไล่ไกลครับ แต่ว่าปีนี้ไล่ใกล้ครับ มื้อนี้สิถ่ายเพียงสั้นๆ นะครับ บ่ถ่ายยาว เพราะว่าเพิ่นมีคนไล่ควายซอยเด้อครับ จักหน่อยก็สิเซาแล้วครับนี่ นะครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ขวัญ หรรษาพาตะลอนนะครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ